นี่พวกเธอ ได้เวลาทำความสะอาดเขตรับผิดชอบตัวเองแล้วนะ
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
เฮ้ยคิดออกแล้วว่ะเรามาทำคอนเทนต์กันดีไหมวะคนจะได้ติดตามเราเยอะๆนะเว้ย
เออเออดีว่ะดีว่ะจะได้มีตังค์
โอเคโอเคเลย ได้มาแล้วน้ำชาเขียวแสนวิเศษของฉันอ่ะฮ่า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  ตบชั้นล่างตบชั้นบนตบพร้อมพร้อมกันหิวน้ำอ่ะ โอ้ยน้ำมันเลยว่าเค็มปีเลย
กล้องกล้องดูดิยอดวิวโคตรเยอะเลย
ไหนไหนมาดูหน่อย โอ้ใช่จริงด้วยยอด ยอดวิวเยอะเลย
ทำไมมีคนคอมเมนต์ด่าเราอย่างเงี้ย
เออใช่จริงว่ะ โอ้ไม่น่าทำเลยเรา
นี่พวกแกรู้ไหมพวกแกทำอะไรลงไปตอนนี้ฟ้าตาเขียวช้ำมาก
พวกเธอรู้ใช่ไหมว่าที่ครูเรียกมาพบวันนี้เพราะเรื่องอะไร ตอนนี้ผู้ปกครองของนักเรียนที่อยู่ในคลิปเนี่ย ได้มาเรียกร้องให้ทางโรงเรียนลงโทษพวกเธอ แต่ก่อนที่ครูจะลงโทษเนี่ยครูอยากฝากข้อคิดไว้ว่า ในการเล่นโซเชียลเนี่ยมันมีทั้งประโยชน์แล้วก็ทั้งโทษ พวกเธอต้องใช้สติ คิดให้รอบคอบก่อนที่จะโพสต์จะคอมเมนต์อะไร เพราะว่าไม่ใช่ว่าทุกคนจะเห็นดีเห็นงามไปกับเรา ครูขอ ลงโทษพวกเธอ เพื่อเป็นบทเรียนของเหตุการณ์นี้
ให้เราช่วยไหม
ไม่เป็นไร เราขอโทษนะที่เราทำกับเธอแบบนี้ เราจะไม่ทำอีกแล้ว
ไม่เป็นไร ต่อไปอย่าทำอีกนะ
อืม เราไปเล่นกันไหม
ไป
คิดออกละเรามาทำคอนเทนต์กันดีไหมวะ
เออ ดีว่ะ
โอเค
โอ้
หน่อยแบบ
ไก่พวกตายเลย
เออ
ไปกันเลย let's go อะไรประมาณ
ได้มีคนติดตามเยอะๆลืมลืมด้วยเหรอ
เอาเอาแบบ เออเอาเปิดไว้อย่างนี้แหละ
เปิดไปเลยเหรอครับ
เออเปิดไปเลยแล้วค่อยปิดทีหลังกันอ่านได้มาแล้วนะมันค่อยเหมือนไงใครจะเยี่ยวใส่ปิดฝาใช่ไหม หนึ่ง สองสาม
ได้มาแล้วน้ำชาเขียวใสวิเศษของฉัน หิวน้ำอ่ะ โอ้ยน้ำมันเลยว่าเค็มปีเลย
เป็นอะไรไม่ใช่
โอ้
พอแล้ว
เค็ม
ตัวประกอบยิ้มดีตัวประกอบ
Action
นี่พวกแกรู้ไหมพวกแกทำอะไรลงไป ตอนเนี้ยฟ้าตาเขียวช้ำมาก
อย่าฝ่าเนี่ยครู
มายืนตรงนี้ได้ไหม
ใกล้สิได้แล้ว
เออ
เออเมื่อกี้น่ะพูดจบจะได้แล้ว ถ้าหนูไม่มองครูก่อนนะ
พวกเธอรู้ใช่ไหมว่า ที่ครูเรียกมาพบวันนี้เพราะว่าหัวอย่าง
โอ้ย